เราจะมาทำน้ำเต้าหู้ แล้วก็ทำเต้าหู้ก้อนด้วยนะคะ ล้างจนกว่าน้ำมันจะใส
นี่ อันนี้ผู้ช่วยของเรา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
เราประกอบเลย นี้จะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ใส่ลงไปตรงนี้ได้เลย
อันนี้ใส่ยังไงก็ได้เลย
ได้
ก็คือใส่เข้าไปด้วยกันก่อน 2 อันนี้
แล้วก็อันนี้มันจะมีรอยมาร์กตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอา
จะมีจุดสีแดงๆ
ใช่จุดสีแดงๆ อันนี้ก็จะมีลูกศร มองไม่ค่อยเห็น
โอเค
ใส่ลงไป
ให้จุดสีแดงกับลูกศรตรงกัน
โอเค
พอ
ขยื่นไม่ได้
มันตรงเนี่ย มันจะไม่สามารถขยับได้
ที่ล็อก
นะ พอใส่ลงไปแล้วให้เราหมุนล็อกนะ
ลงไปได้เลย
ตัวนี้ก็คือให้กดลงไปแรงๆเลย
พร้อมหมุนนะ
กดกับหมุนพร้อมกันนะครับ แรงๆเลย ตัวนี้ก็จะมีรูปกุญแจเหมือนกันนะครับ มีรูปกุญแจเหมือนกัน
นี่ค่ะ ฟึบ เรียบร้อย
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
มา
มีแค่นี้เองในการประกอบเครื่อง ก็ให้น้องยืน
เดี๋ยวมิงลองทำก่อนแล้วนาเดียทำตามนะ อันนี้จะเป็นที่กดนะคะ
โอเค
ก็คือ ถ้าสมมุติเราทำน้ำผลไม้เราต้องกดใช่ไหมนาเดีย ใช่ มันก็จะติด แต่ถ้าสมมติทำน้ำเต้าหู้ไม่ต้องกด
ทำแล้ว
ใช่ไหม เคยทำ แล้วน้ำอันนี้นาเดียเคยทำป่ะ ไม่เคย งั้นลองนะ เอาเลยนะ
เปิดเครื่อง
เปิดเครื่องก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวพี่น้ำอิงทำให้ดูก่อนนะ ตักเต้าหู้ผสมน้ำนิดนึง ตัก
กากก็จะมาออกตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำ
เขี่ยเหรอ
หิวจัง
เราต้องตักผสมน้ำ
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ
ว่า
นี่ กากแห้งไม่มีน้ำเลยนะครับ
อิว
รีดน้ำออกมาได้เยอะมาก เนื้อเป็นแท่งเลย ดูเลย เอาน้ำหน่อย เอาน้ำหน่อย เอาน้ำด้วย โอเค ถูกต้อง ประมาณนั้นเลย
น้ำครึ่งหนึ่ง
อิวมันอุ้ย
ไม่เป็นไร
หกแล้ว
โอเค นาเดียปิดเครื่อง โอเค นะครับ ตอนนี้น้ำเต็มโถแล้ว
มันไม่ครีมเลย
เหรอเหมือนครีม
มันข้นมาก เข้มข้น เดี๋ยวดูนะ
แต่รสชาติไม่อร่อยไม่อร่อยมันเป็นวิปครีมผสม
ยางต้องไปต้มก่อน
นี้ยังไม่ทานยังไม่ได้นะครับ ต้องเอาไปต้มเพื่อไล่กลิ่นเหม็นเขียวก่อน เดี๋ยวจะข้นมากเลย นี่ แล้วก็ต้องกรองผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวทำกันต่อเลยนาเดียกดเลยค่ะ
เปิดเครื่อง
กดขึ้นค่ะ กดขึ้น โอเค เห็นไหมครับ เด็กก็ทำได้ แต่ต้องมีผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
ว้าว เฮ้ยช้อนนั้นน่ะ
เหมือนช็อกโกแลตรสกล้วย
ดูดิ
เอาไป
กากมันแบบ
ไม่ก็วานิลา
มันคั้นแบบว่าสุดยอดมากอะกากออกมาเป็นแท่งเลยอะ
ไม่ได้ กินไม่ได้มันดิบ
กินได้นะจริงๆแล้วอะ
แล้วมันดิบ
มันชิมได้แต่ไม่ชิมได้เพราะมันจะจืดๆคือกากมันจะแห้งเลยนะมันจะไม่มีน้ำเลยเพราะว่าน้ำมันออกมาทางนี้หมด
ดูดิ
จนสมองเละเทะไปหมดแล้ว
อ่ะ มาจันมินมาลองทำเลย นี่สุดเนี่ยสุดยอดนั่นแหละอย่างนั้นเลย
โอเค อุ้ยจะมีสูงสูงแบบเท่าพี่น้ำอิง
เออเนี่ย
ไม่ต้องขึ้นโต๊ะเลย
สูงเท่าพี่น้ำอิงแล้วเนี่ยอีกนิดนึง โอเค ผสมน้ำด้วยใส่เม็ดด้วยใส่น้ำด้วย อานาเดียปิดเครื่อง
มารอบสอง
โอเค
นุ่มอ่ะ
โหดูฟองมันไง
โอ้
เนี่ยเข้มข้นมากอ่ะเดี๋ยวต้องไปกรองผ้าขาวบางอีกหนึ่งทีนะครับ
เอาอีกอยากทำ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 อีก
อ่า จริงๆเครื่องนี้มันสามารถที่จะทำนานๆได้นะคะเครื่องมันจะไม่ร้อนก็คือทำอุ้ย
เฮ้ย
หก ถ้าในกรณีที่มันติดนะคะเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้กดเข้าไปได้นะคะ
เดี๋ยวดูก่อนมันติดยังไงเนี่ย
นี่นะคะ
ก็คือถ้าเรายัดเร็วเกินไปมันก็จะติดนะครับเราก็สามารถเอาที่กดเนี่ยกดลงไป
แต่ต้องกดแน่นๆ
นาเดียกดสิ
เดี๋ยวลองกด
โอเค
ไม่ต้องกดแรงมาก กดแค่มันลง
ลงละไหนดูดิ
เอาออกไม่ได้เลย
เห็นไหมลงไปแล้ว
บ๊ายบาย
อ้าว <laughs> ที่สามแล้ว
โอ้ได้เยอะมากอ่ะ
อุ๊ยขนาดนี้หม้อยังไม่เต็มอีก
อันนี้ ต้องไปผสมน้ำได้อีกนะครับเพราะมันข้นมาก
กลองขอกลองด้วย
กดละ
มาต่อไปเราจะกรองผ้าขาวบางนะคะ
โอเค ไม่ต้องยืนบนเก้าอี้แล้ว
เทพวดลงไปเลย
อยากชิม
ไม่ได้ค่ะมันหนักมาก
เทไม่ได้ค่ะมันหนักอย่าเพิ่ง มันจะพอไหมกะละมัง
เริ่มลงไปยังไง
นี่นะคะ
เราก็จะบีบ
เฮ้ย
ไม่ค่ะกำลังกองอยู่จ้า
อัศจรรย์มาก
หมุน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 
ออกเยอะมาก
ถึงจะกรองออกมาแล้วแต่น้ำก็ข้นนะ
เหมือนแบบเอาตัววัวหั่นนะแล้วก็แบบให้แหวนพี่เลอะหมดแล้วนะ
อ๋อพอดีเลยกะละมังหนึ่งพอดี
อันนี้คือกากแบบ
นี่แห้งๆเลย
อื้อหือไปได้ เหลือทิ้งอย่างเดียว
ตัวนี้ก็ เอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยได้โปรตีนสูงมากเลยนะเนี่ยกากอ่ะ
นี่เราจะแบ่งทำน้ำเต้าหู้แล้วก็เราจะทำเต้าหู้ก้อนที่เหลือ
ได้เยอะอยู่นะ
นี่อันนี้กรองแล้วน้ำก็จะแบบ
ใช่
ใส
ใสๆเหมือนน้ำเต้าหู้เลยอ่ะ
ก็เราทำน้ำเต้าหู้
ๆใช่ อันนี้คือน้ำเต้าหู้เนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะทำเต้าหู้ก้อนด้วย
ก็ทำเหมือนกัน
เยอะมาก
ก็ทำเหมือนกันก่อนกรองผ้าขาวบางก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีวิธีที่จะทำเต้าหู้ก้อน
ใช่ค่ะ
ที่ฉันไม่รู้
โอเคเสร็จละ จริงๆที่ร้านเขาเอาเนี้ยไปทำอีกรอบนะ เพราะว่ามันยังได้น้ำอีกอ่ะ
อ๋อ มันยังได้อีก
ใช่แต่เราก็คือไม่เอาละ เราพอละเราทำกินเองที่บ้านเราคนกิน
ทำกินเองเรา
ดูดินิ่มมาก
จริงเหรอ
แล้วจันมินเอาไปเล่นได้เลย
เฮ้ยนิ่มมาก
ต้องล้างมือนะเล่นเสร็จอ่ะเพราะมันจะติดมือหน่อย
เออ
เหมือนทรายเลยอ่ะ
เออละเอียดเลยนะ
ใช่ละเอียดมาก
ก็พิมพ์มีให้อยู่แล้ว อันนี้ทำ
ของเต้าหู้
เราจะแบ่งเป็น2หม้อเพราะว่าเราอยากให้มันร้อนเร็วประหยัดเวลา
อันนี้ทำเต้าหู้ก้อน
อันนี้คือน้ำเต้าหู้ใช่ไหมอันนี้คือ
ใช
อันนี้ทำน้ำเต้าหู้
่ อ่ะแล้วมินยกมามินยกมาเลยก็ได้
อาจจะมินช่วยยำเอง
อุ้ยหนักมากเลย
ระวังหกนะก่อนอื่นเราก็ต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยโอเคถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับวิธีการแกะตัวเครื่องนะครับเพื่อที่เราจะเอาไปล้าง ก็ง่ายๆนะครับเอาตัวสีดำออกมาก่อน มันจะมี ลูกกุญแจตอนนี้มันอยู่ที่ล็อกนะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จ แค่นี้เองเอาสีดำออกมาแล้วคราวนี้เอาในส่วนที่เป็น ยวงเนี้ยนะครับ หมุน ปลดล็อก เนี่ยครับพอเราปลดล็อกแล้วเราจะสามารถดึงขึ้นมาได้แต่มันจะแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำ เนี่ยมันจะแน่น แค่นี้เอง
โอเค
แล้วเราก็ค่อยเอาไปใส่กะละมังนะครับเอากากพวกนี้ออกอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเอาไปล้างได้เลย
อ่ะ
อันนี้พอเราออกมาทั้งยวงนี้แล้วนะครับให้เราคว่ำ แล้วก็ให้เราเอานิ้วชี้เราเนี่ยกดลงนะครับกดลงไปเลย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ออกจากกัน ส่วนตัวกากก็เราก็เอาไปทิ้งนี่ก็กดลง เนี่ยครับก็จะออกแยกล่างอย่างนี้เลยอันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งนะครับ
ได้
แค่นี้เราก็สามารถล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีแปรงที่ลีน่าแวร์เขาแถมให้อยู่แล้วเราก็สามารถเอาแปรงเนี่ย ขัดล้างได้เลยโอเคเรียบร้อยครับ
นี่เราจะมาตัดใบเตยนะคะ จันมินพาทัวร์ บ้านมีใบเตยด้วย เอาไปใส่น้ำเต้าหู้ให้มันหอมก็คือตัดได้เลยอ่ะก็เนี่ยตัดเนี่ยตัดตรงเนี้ย กัดกรรไกรเหมือนตัดกระดาษเออตัดตรงๆใช่อย่างนั้นแหละ ตัดเลย
โอ้โห
เอามาอีก
เป็นพวงเลยแล้วกันนะทีเดียวสองอันเลย
เดี๋ยวมันก็ขึ้น ปึ๊บได้เลยเยี่ยม อุ้ย
แข็งไม่โดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันก็เกิดโอเคพอละไป
ตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังจะไปตัดใบเตยนะคะอีกรอบนะคะเพราะว่ามันไม่พอนะคะ
ให้ตัดอีกสัก ใบ
ใช่
จะต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยเพราะว่าการใช้กรรไกรมันเป็น
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็มีแม่อยู่นะคะ
ผู้ปกครองเดินผู้ปกครองกำลังเดินตามหลังมา
นี่นะคะ
ห้ามสะดุดเด็ดขาด
ใช่ นี่ค่ะ ตัดสูงๆหน่อย เอ้ย ตัดต่ำๆหน่อยค่ะ
มาช่วยถือ
เอ้ยเดี๋ยว
ตัดต่ำๆหน่อยนะ
สองอันนี้เลยลูกสอง
ตัดต่ำๆหน่อย
นี่ใบนี้ค่ะสวยใบนี้สวยนี่นี่
เออใบนี้
ใบนั้นสวยมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหนูได้มา2 ใบแล้วพี่น้ำอิงบอกว่า
เอาสาม
3 2
3เนาะ ก็จะเห็น
โอเค
ได้แล้วค่ะ ก็จะได้ใบเตย3ใบแล้วนะคะ
เอากรรไกรมาให้แม่ถือ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวหนูถือใบเตยไป
อันนี้กำลังสลับกันนะคะ
จัสมินเราจะไปไหนคะ
เอากากไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ย
ไปนาเดียไปเปล่า ไปก่อนเด้อ
อันนี้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่า มันให้ประโยชน์แบบธรรมชาติด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ต้นแต่ว่าป้าเหมือนป้ารักต้นนี้มากกว่าต้นนู้น
ไป อ้าว ไปให้ปุ๋ย
ป้าไม่เคยไปรดต้นนู้นเลย
ปุ๋ยธรรมชาติจ้ะจริงๆเราเทก็ได้นะ
มาเทต้นเดียวเลยเหรอ
วางก่อนวางก่อนเทไปเลยเออ
ให้มันนิดเดียวก่อนนะ
เทไปเลย
แบ่งเลยเอออย่างนั้นแหละ พี่
<laughs>
ต้น
นาเดียมาเทดิ อ่ะเทไปเลย
หยิบเป็นชิ้นแล้วก็ปึ๊บอันนี้คือเราสามารถหยิบเป็นชิ้นได้เลยนะคะเป็นที่แบ่งตัดเป็นชิ้นเลย นี่
นาเดียมีต้นไม้ที่ไหนตรงนั้น นิ่มปะ
นิ่มมาก
เหมือนดินน้ำมันเอาเด็ดรีบเท
นี่ให้ต้นนี้ด้วย เดี๋ยวไปให้ต้นอื่นบ้าง ไป
ไปกันต่อ
หัวจำได้ไหมแต่ก่อนเราเข้ามาเล่นดินเนี่ย เฮ้ยอันนี้ยังเล่นได้อยู่
อันนี้มีต้นไม้ด้วยเหรอเนี่ย
เหมือนหยอดเศษขนมปังได้เลยอ่ะ
เออมันเหมือนขนมปังเนี่ยไม่ให้ต้นเนี้ยสวยๆเนี่ยใส่มันเข้าไปเยอะๆ ถ้ากินผิดทางก็คือ
จบ
เละ จะหมดยัง
ทางอ้วก
โอ้ เครื่องวัดอะไรอ่ะ
ดู
ฮะ
เครื่องดูฝุ่น
โอ้โหอย่างแอกอ่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟกันเลย
วู้ บึ้งเลย
อ้าวไม่ได้เปิดแก๊ส
เราจะทำการต้มนะคะหม้อนี้จะเป็นทำน้ำเต้าหู้ส่วนหม้อนี้จะเป็นเต้าหู้ก้อนเดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆประมาณ10
อันนี้เป็นเต้าหู้ก้อน
นาที ก็คือคนไม่ให้มันติดก้นหม้อนะคะ ใบเตยมาใส่หม้อพี่น้ำอิง ต่อไปนะคะเราจะใส่ใบเตยนะคะไปที่น้ำเต้าหู้ใส่ได้เลย เพราะว่าให้มันดับกลิ่นแต่มาเลยใส่อีก2 อันหลังบ้าน
เด็ดกินกับ
โอเค ปิดไฟได้เลย ปิดไง
อันนี้ครบ10 นาทีแล้วก็คือทำเต้าหู้ก้อนก่อนนะ
เดี๋ยวเราทำน้ำเต้าหู้
อันนี้เดี๋ยวเปิดไฟทำน้ำเต้าหู้ต่อ อันนี้ก็10 นาทีเหมือนกัน
คนน้ำเต้าหู้ต่อ
ส่วนอันนู้นก็คือปล่อยให้มันอุ่นๆก่อน
ใช่
ใช่ไหม
รอให้มันแบบอุ่นๆก่อนนิดนึง
โอเค
ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ2ช้อน
อันนี้คือไม่เปิดไฟนะ
ไม่เปิดไฟ
ช้อนโต๊ะนะระวังเปรี้ยวนะ
เปรี้ยว โอเคแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆจะใส่ดีเกลือก็ได้ แต่ที่เราแบบมีที่บ้านไงก็คือน้ำส้มสายชูมันก็จะง่าย
หาง่ายเนาะ
พอเราใส่น้ำส้มสายชูเสร็จคนไปประมาณ5นาที 3-5 นาทีนะคะ
ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ข้นละ
ใช
จับตัวเป็นก้อน
่ ต่อไป เราก็จะมาใส่พิมพ์นะคะ นี่พิมพ์ของเราสวยไหมลองตะกร้าอีกอันหนึ่งแล้วก็กรองด้วยรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ
โอ้ได้เยอะเนี่ยเต็มพิมพ์เลย
พอดีเป๊ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ พับตัวนี้ลงมา พับก่อน มีที่กดด้วย
อันนี้คือมาพร้อมกับเครื่องคั้นเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้ว นี่
เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมากับเครื่องคั้นเลย
เดี๋ยวขอเอาเทน้ำ
ประมาณ1 ชั่วโมงได้
ต้องหาอะไรหนักๆมาทับ
เอาเป็นสากก็ได้ถ้าบ้านใครมีสากหรือจะเป็น อะไรหนักๆก็ได้ โอเคลูกตุ้ม ถ้าหนักกว่านี้ได้ก็ดีนะครับ แต่นี่เรามีหนักสุดก็ตัวนี้แล้วแหละ
หลังจากเรารอเต้าหู้ก้อนเซตตัวนะคะเราก็มาทำน้ำเต้าหู้ต่อ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ10 นาทีทีนี้เราจะใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ
เอาอันนี้ออกก่อนเอาใบเตยออกก่อน เมื่อกี้ใส่ไปครึ่งกระบวยนะครับ ใส่ไปอีกสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน ใหญ่
แสดงว่าที่ร้านก็คือใส่เยอะมากนะเนี่ยนี่ขนาดเราใส่แล้วยังไม่หวาน
ไม่คือในที่ร้านเนี่ยเขายังไม่ใส่เขาจะใส่ในถุง
อ๋อตักช้อนหนึ่งอะนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เราจะเอาแบบว่าให้หวานนิดๆนะไม่ต้องหวานมาก
นี่เสร็จแล้วจ้าน้ำเต้าหู้ขอใส่ขวดก่อน
โอ้เต็มเหยือกเลย
เก็บใส่ไว้ในตู้เย็น
เก็บไว้กินได้นะครับเป็นอาทิตย์เลย
นี่น้ำเต้าหู้เราเป็นไง
ดูดีมาก
ใส่ขวดเรียบร้อย อ่ะ ต่อไปขอ เปิดเต้าหู้ก้อนนะคะ
นี่ก็ประมาณยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนาะแต่จริงๆเขาแนะนำว่าชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
โอ้ได้
แน่นเลยนะ
เลยนะ
ใช่ใช่ยกได้เลย
แข็งแล้ว ใส่จานไหม
ใส่จาน
เออเหมือนที่เราขายที่ตลาด
อ่ะหมดละ
ค่ะ
นี่ เสร็จแล้ว
นี่
เราลองหั่นไหม นี่ประมาณทิ้งไว้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะ ออก เหลืองเหลืองนิดๆ
เราจะต้องผสมน้ำ ทำมิโซะซุป ใส่เต้าหู้ก้อนที่เราทำนะคะ นี่
อันนี้มันจะเป็นเต้าหู้แบบสำหรับผัดเนาะมันจะไม่ใช่เต้าหู้แบบวุ้นๆแต่ก็สามารถทำมิโซะกินได้เหมือนกัน โอเคก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ กับเมนู มิโซะซุป ใส่เต้าหู้ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อย
น้ำเต้าหู้เราก็พร้อมทานแล้วนะครับหรือจะเก็บใส่ตู้เย็นกินแบบเย็นๆก็ได้ก็อร่อยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเราไปถ่ายงานแต่งกันต่อ ยังอ่ะ
ใส่เองใส่ด้วยกัน
ใส่ด้วยกันค่ะเมื่อกี้ใส่ไปซองเลย เขามากับแฟน
อะไร น้ำมินกินอะไร
ในนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
ลูกชุบ
สับปะรด
ไม่ใช่ เผ็ดเปล่า
มันคือพริก
พริกหวาน
ชิมดิเผ็ดเปล่า
ลองกินนี่เผ็ดไหม
อร่อยทุกอย่าง
พี่มินขอ
นาเดีย นาเดียกินอะไรอ่ะ
ไหนลองกินพริกดินาเดียกินพริกสีแดงนี่
พริกแดงแล้วกันเอาเลยจ้ะ
เออเผ็ดพริกเผ็ดสุดในโลก
อือหื
เผ็ดไหม
ดำดิ
อ
ยายกินเผ็ดไม่ได้ทำไงอ่ะ
อันนี้ลูกชุบ
รู้
ไม่นะ
ถ้าครบก็เดี๋ยวต้อง
เก้าอี้ อือหือคำเบลอ อร่อยปะ
ไก่ไก่
<laughs> นาเดียทำอะไรอ่ะ
ที่บนต้นไม้
สเปโร่
กระโลกกระลอก
โอ้โหใบ้เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
ไม่โกงอันนี้โกง
พวกเราคือไม่ใช่คนแต่ว่า
แล้วถ้าอิงเป็นคนไทยอิงจะรู้ไหมวะ
จะไม่ได้ในนี้มีแต่มนุษย์
ปั๊มอ่ะปั๊ม
ปั๊ม น้ำมัน ปั๊มอะไรปั๊มยางกระเทียมปั๊มหอยเชลล์
ไม่ใช่
ปั๊มหอยเชลล์
แล้วต่างช่วยกัน
ยานพาหนะของซานตาคลอส
กวางเรนเดียร์
ถูกต้อง แต่ก็นาไม่รู้ ขึ้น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 
ข้าม เออ
อิงชอบกิน
ก้มเลยก้ม